มาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวค่ะกับปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะที่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้ว
ปัดตอบรับรักของแอมอัมขออภัยค่ะอ้ำแอมนั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ปุ๊กลุกฝนทิพย์เป็นหนึ่งในสาวที่เข้ามาอยู่ในปาร์ตี้วันเกิดของซุปตาอ้ำพัชราภานะคะ ซึ่งสาวผิวเข้มได้ซื้อเครื่องประดับให้พี่สาวสุดซี้เป็นเครื่องประดับที่บอกว่าเจ้าของวันเกิดชอบมากๆค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะถามถึงไฮโซแอมนะคะ ว่าแอบเอาของขวัญมาให้หรือเปล่าค่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะพี่แล้วก็เหมือนเราก็ไม่กล้าถามเห็นพี่อ้ำก็ happy ดีอย่างวันเกิดก็ happy ดีก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรเงี้ยไม่มีถ้าฝากคงไม่ถึงหนูค่ะอาจจะฝากไปทางพี่ๆคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะในงานมีอะไรไหมเหรอคะ ก็พี่อ้ำเซอร์ไพรส์คนอื่นนะพี่อ้ำร้องเพลงบ่อยแบบว่าไม่ปล่อยไมค์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเซอร์ไพรส์เพื่อนๆมากกว่าค่ะ
แต่เซอร์ไพรส์ที่เขาอยากจะมีพี่แอมกลับมาอะไรเงี้ย
ก็ไม่นะคะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นนะคะหนูก็ไม่เห็นก็เห็นทุกคนก็สนุกดีก็ไม่ได้มีใครแบบพูดในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจนะคะ ในส่วนอื่นๆเราก็คงแบบว่าเหมือนให้พี่ๆที่แบบเขาโตเขาแบบดูในส่วนนี้ไปเพราะว่าหนูก็เด็กมากเกินกว่าที่เราจะแบบเข้าไปในส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนอีกเรื่องที่มีข่าวว่าคนที่เคยตกเป็นข่าวอย่างหน่องธนาตอนนี้แว่วว่ากำลังคุยอยู่กับวิววรรณรสด้วยค่ะ
หรอไม่ทราบ พี่วิว
พี่วรรณรสไงเขามีข่าวกัน
จริงเหรอ คุยกับพี่วิวปกติค่ะเพราะว่าเพิ่งเจอพี่วิวเมื่องานไทยรัฐที่ผ่านมาก็ ปกติก็ทักทายกันตลอดอยู่แล้วไม่มีอะไรค่ะเขาเป็นแฟนกันเหรอ
แซวไหมแปลว่า เขาคุยกันอยู่
หรอ เดี๋ยวเอาไปแซวดีกว่า
ไปแซวพี่หน่องดีกว่าเนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวแซวพี่วิวดีกว่าแซวฝ่ายหญิงน่าจะปลอดภัยกว่าจะได้ไม่เป็นข่าว
ส่วนตัวเราก็สนิทกันอยู่แล้วใช่ปะ
ส่วนตัวสนิทกับพี่วิวค่ะ
เออโอเคไหมถ้าเกิดเขาจะคบกัน
โอเคดิพี่
เออเพราะเราก็เคยมีข่าวไปกิ๊กกับหน่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้กิ๊กอ๋อค่ะ happy
เออเรามีแฟนตัวจริงอยู่แล้วเนาะ
ไม่มีแฟน ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนค่ะ
แต่คุยไป
ด้วยค่ะ